ทรง พระเจริญ
ประเทศไทยมิเคยไร้ซึ่งกษัตริย์ เราเคร่งครัดในระบอบกรอบวิถี ศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติปราดราคี ชาติศาสตร์กษัตริย์นี้เราเทิดทูน เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอัศวานีมะ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุไหงโกลก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนราธิวาส ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคมมหามงคล ในวาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี อันเป็นวันแห่งความปิติยินดีของปวงชนชาวไทย ที่ต่างพร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นองค์พระประมุขแห่งชาติ ทรงเป็นศูนย์รวมใจ และเป็นหลักชัยในการดำรงชีวิตอย่างมั่นคงของพสกนิกรชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ ตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้แสดงให้ประจักษ์ถึงพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เปรียบเสมือนเข็มทิศชีวิตของคนไทย โดยเฉพาะการน้อมนำศาสตร์พระราชา ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ทรงส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืน สร้างโอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาส โดยถือเป็นการทรงงานที่ล้วนสะท้อนถึงพระราชหฤทัย ที่ทรงห่วงใยประชาชนไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ห่างไกล ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ซึ่งถือเป็นแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของไทย เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะชีวิต และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อีกทั้งพระองค์ทรงพระราชดำริให้ส่งเสริมความรัก ความสามัคคี และการทำความดีเพื่อส่วนรวม ผ่านโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของสังคมไทย พระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระราชกรณียกิจที่ทรงทุ่มเทพระวรกายให้กับประเทศชาติ ล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าพระมหากรุณาธิคุณอันเปี่ยมล้นนี้ คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่หล่อหลอมคนไทยให้มีความรัก ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันเป็นรากฐานที่มั่นคงของแผ่นดินไทย ดังคำประพันธ์ที่ว่า องค์สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ชนรู้ทั่วพระปราดเปรื่องเรืองสมัย สารงานต่อด้านพอเพียงเลี้ยงชนไทย ก่องานใหม่เพื่อประชาทั่วธานิน พระบรมราโชบายการศึกษา พัฒนาเด็กไทยในทุกถิ่น เพื่อชนไทยได้ยั่งยืนทั้งแผ่นดิน ราชยนต์ยินน้อมสำนึกระลึกคุณ ขอบคุณค่ะ